สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วจ้า แม่นุชมาพร้อมกับตะกร้าละกะนี่แม่นุชจะพาออกไปตัดดอกไม้ในสวนจ้า ดอกไม้ในสวนของแม่นุชนี่ล่ะ จะตัดมาใส่แจกันนี่จ้าแม่นุชจะตัด จะไปตัดดอกไม้มาใส่แจกันสำหรับไหว้พระนอกจากละกาไหว้ขันห้าขันห้าก็จะเป็นดอกไม้สีขาวห้าคู่เนาะจ้ะดอกไม้ก็บ่ต้องซื้อหาจ้ะแม่นุชก็จะพาออกไปตัดในสวนในสวนของแม่นุชนี่แหละจ้ะก็จะมีทั้งดอกอันดอก Jasmine เนาะหรือว่ามะลินอร์เวย์แล้วก็ดอกไลแลคจ้าที่แม่นุชเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะแล้วก็ดอกไม้อื่นๆที่กำลังบานอยู่ตอนนี้เนาะแม่นุชก็ว่าเออเฮาบ่ต้องซื้อต้องหาแล้วก็เป็นดอกไม้ที่แบบสวยๆแม่นุชก็เลยว่าอ่ะไปตัดมาใส่แจกันสวยๆไหว้พระเนาะจ้ะตามแม่นุชไปจ้า let's go กันเลยบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นอัน Jasmine เนาะจ้ะหรือว่า Jasmine เนาะแม่นุชก็จะพามาตัด อันนี้จะไปใส่แจกันไหว้พระเนาะจ้ะแม่นุชจะตัดใบเข้าไปนำนี่ตัดไปแซมในแจกันจ้ะสวยๆดอกอันดอกมะลินอร์เวย์ค่ะ อันนี้เนาะนี่แม่นุชจะตัดใบเข้าไปนำไปจัดแจกันไหว้พระเนาะค่ะนี่นี่นะตะกร้าของแม่นุชอันนี้ดอกไม้ Jasmine สีขาวแม่นุชจะตัดไปสำหรับขันห้าเนาะจ้ะขันห้าจะใส่อันห้าคู่ห้าคู่ตัดไปประมาณนี้ละจ้ะสวยสวยจ้ะปีนี้บานแบบสวยงามสวยงามเลยแม่นุชก็จะตัดไปไหว้พระตัดไปไหว้พระยามแลงนี่จ้ะสามช่อละเลือกช่อสวยๆกำลังบานบานสะพรั่งเลยจ้ะต้องหาไอ้หาดอกที่ก้านเขายาวๆเนาะจ้ะหาดอกที่ก้านยาวๆมีบ่น้อ นี่จ้ะ จ้า เก็บ Jasmine แล้วแล้วนี่ Jasmine หรือว่า Jasmine มะลินอร์เวย์แล้วแล้วแม่นุชก็จะพามาเก็บ นี่จ้ะแม่นุชก็จะมาเก็บดอกไลแลคเนาะจ้ะจะเลือกเอาช่องามๆสวยๆเนาะจ้ะไปใส่แจกันไหว้พระเนาะ นะจ้ะนี่ตะกร้าของแม่นุช นุชจะพาเก็บ เอาช่อเด็ก ช่อสวยๆ สวยปะล่ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ ช่องาม ดอกไลแลคนี่สามารถกินได้นะคะ สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นชา เอาไปเฮ็ดเป็นอันน้ำ เอาไปเป็นเครื่องดื่มคล้ายๆพวกกระเจี๊ยบอะเนาะ เขาเอิ้นน้ำอิหยังไซรัปจั่งซั้นเนาะจ้ะ เป็นน้ำผลไม้อิหยังประมาณจั่งซั้นเนาะ นี่จ้ะ นี่ เอาอีกจักช่อ สวย นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชก็จะมาเจแม่นุชก็จะมาเก็บอีกแม่นุชจะเก็บไปตากเฮ็ดชา เฮ็ดชาสำหรับลดน้ำตาลเนาะจ้ะ ชาดอกอัน ชาดอกไลแลคจั่งซั้นน่ะจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ สวยๆเลย นี่จ้าแม่นุชไปตัดดอกไม้สีขาวนี่มาเพิ่มแม่นุชบ่ฮู้ว่าซื้อดอกอีหยังเนาะเดี๋ยวไปถามสามีเดี๋ยวแม่นุชขึ้นซื้อให้กันแล้วกัน แล้วก็แม่นุชไปตัดดอกนี้มา Rhododendron เนาะจ้ะอันนี้แม่นุชปลูกเองกับมืออันนี้แม่นุชก็จะไปปักแจกันถวายพระคือกันไหว้พระคือกันเนาะจ้ะแม่นุชตัดมาเพิ่ม นี่ในนี่ก็จะเป็น Jasmine กับอันดอกไลแลคเนาะจ้ะเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวแม่นุชก็จะขึ้นไปจัดดอกไม้ไหว้พระกันจ้ะวันนี้เนาะ ใส่ตะกร้าของเฮาจ้ะไปกันจ้ะ จ้าแม่นุชมาแล้วไปเก็บดอกไม้ข้างนอกมาเนาะมาจัดดอกไม้กันจ้ะบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นนี่จ้ะแจกัน แจกันสองอัน เดี๋ยวแม่นุชก็จะใส่ ก็จะเป็นผงที่เวลาเราซื้อดอกไม้ตามร้านนะจ๊ะ เขาจะให้ผงแบบนี้มาสำหรับ สำหรับใส่ลงไปแม่นุชก็จะเก็บไว้แม่นุชก็จะเอามาใส่ แบบนี้ลงไปสำหรับที่แบบบ่ให้คล้ายๆบ่ให้ดอกไม้มันเฉาอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะจ้ะดอกไม้เขาจะอยู่ได้ดนขึ้นถ้าใส่ผงอิหยังประมาณแบบนี้เนาะแม่นุชก็เก็บไว้จ้ะซื้อดอกไม้มาแล้วแม่นุชก็เก็บไว้ใช้อันใช้บ่เบิด <laughs> ก็เก็บไว้ใช้อันครั้งต่อไปอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะจ้ะมาบัดนี้มาจัดดอกไม้กัน แจกันแม่นุชออกไปเก็บมา อันนี้เป็นดอก Rhododendron เนาะจ้ะเก็บมาบักหลายหนึ่งจ้ะอ๋อแม่นุชลืมเอาอันแนวตัดดอกไม้ไว้ข้างนอก ลืมเก็บขึ้นมา ลูกก็ให้จ้ะคุณอาบน้ำเพิ่งแล้ว นี่ใส่ลงไป เก็บมาหลายเติบอยู่จ้ะถ้าใส่ไหว้พระบ่เบิดกะถ้าใส่ไหว้พระบ่เบิดกะเดี๋ยวเอาใส่แจกัน อันนี้จักแม่นดอกอิหยังแม่นุชดอกสีขาวเนี่ยแม่นุชบ่รู้ชื่อเดี๋ยวแม่นุชถาม ถามแฟนแล้วขึ้นชื่อไว้ให้เนาะจ้ะส่วนอันนี้ก็คือดอกไลแลคเนาะจ้ะไลแลคหรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่าซีลีนนะหรือว่าดอกซีลีนภาษาออสโลถ้าเป็นออสโลเนาะจ้ะถ้าเป็นภาษาเบอร์เกนก็เอิ้นว่าซีลีนนะเนาะจ้ะดอกสีม่วงจ้ะบ้านแม่นุชหอมหอมอันนี้เป็นดอกไม้ที่สามารถกินได้เดี๋ยวแม่นุชจะพาเอาไปเก็บเอามาตากแห้งเฮ็ดชาสำหรับลดน้ำตาลในเลือดเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นยอดเป็นใบของอัน Jasmine หรือว่ามะลินอร์เวย์โอ้ยหล่นไปเบิดละมะลิดอกไม้สีขาวแม่นุชก็จะจัดอันขันห้าไหว้ขันห้าเนาะจ้ะดอกไม้สีขาวห้าก็ใส่แบบนี้เอาใบเขานำหาหาก้านแบบนี้เนาะจ้ะก็คือหาคู่ก็เป็นดอกก็เป็นสีเคยเฮ็ดเคยไหว้มาตั้งแต่สมัยอยู่บ้านอุบลขันห้าก็จะมีอันเหรียญห้าบาทนอกจากก็จะมีเทียนธูปเทียนห้าคู่แล้วก็เนี่ยไหว้ดอกไม้สีขาวห้าคู่เนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นใบของดอกใบของดอก Jasmine หรือว่า Jasmine หรือว่าใบของดอกมะลินอร์เวย์จ้ะนี่มันก็จะจัดอันนี้ใส่ลงไป ก็จะใส่ไปหาช่อจ้ะกับจะเป็นก็จะเป็นสิบกับก้านเขาแบบนี้จ้ะ นี่ สามนะคะ สี่ ห้าช่อแบบนี้จ้ะขันอันนี้ดอกไม้สำหรับขันหาเนาะจ้ะอาจจะบ่แม่นแจกันที่สวยที่สุดเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นแจกันที่แม่นุชก็จัดด้วยใจ นี่ใส่ลงไปแบบนี้ละจ้ะ อันนี้สำหรับไว้ ขันห้า ดอกไม้สิบ ดอกไม้หาคู่หรือว่าสิบดอก นี่จ้ะ นี่เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้แม่นุชก็จัดง่ายๆแบบนี้ละจ้ะอันนี้สำหรับไว้ขันหาเนาะเรียบร้อยไป จัดง่ายๆดอกไม้ก็ไปเก็บมาจากสวน เดี๋ยวแม่นุชค่อยจะเติมน้ำจ้ะนี่เรียบร้อยไป อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สำหรับถวายพระ ดอกไม้สำหรับถวายพระก็เป็นดอกไม้อิหยังก็ได้เนาะก็เหมือนว่าเป็นตัวแทนของผู้คนที่หลากหลายอิหยังประมาณจั่งซี้กะ สีอิหยังก็ได้จ้ะ ตามที่แม่นุชคิดเอาเองคือว่าได้ยินมาก็จำบ่ได้ นี่ก็จะจัดสวยๆแบบนี้ล่ะจ้ะ จัดไปตาม คือว่านั่นล่ะจัดไปตามดอกไม้ที่แม่นุชเก็บมาจากในสวน สวยๆแบบเนี้ยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอัน ไซรินยานะคะนี่ จัดดอกไม้ก่อนค่อยใส่กัน Jasmine ลงไป ไซรินยาหรือว่า Jasmine เนาะ ก็จะแซมไปด้วยดอกอันนี้มันดอกอันนี้แม่นุชบ่ฮู้ว่าชื่อดอกอีหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาก็เป็นดอกสวยดี แม่ย่าปลูกดอกไม้ไว้เต็มสวนจ้ะแม่ย่าเป็นคนอัน มักปลูกดอกไม้แล้วพอแม่นุชย้ายเข้ามาอยู่ก็เลยโอ๊ยถูกใจเลยจ้ะบัดนี้ก็ได้รับมรดกเป็นดอกไม้นี่ล่ะ <laughs> จากแม่ย่า <laughs> บ้านแม่ย่าก็บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะจ้ะ สามีเป็นลูกชายคนเดียว กะมรดกก็คือเนี่ยล่ะจ้ะบ้าน เก่าๆมาหลังนึงพวกเราก็มาซ่อมอยู่ไปซ่อมไปเนาะจ้ะ สวยงามโอ้ยใส่บ่ได้ใส่ได้บ่หลายช่อดอกจ้ะนี่ เพราะว่าแจกัน แจกันของเฮาน้อยๆเอง จัดไว้ด้วยใจจ้ะ หอมอีหลีจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชจะพาออกไปเก็บมาเฮ็ดมาเฮ็ดชาดอก ดอกไลแลคเนาะจ้ะหรือว่าดอกไซลินยาก็จะมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างจ้ะเดี๋ยวแม่นุชจะเอาไปไว้ในคลิปอันไปเก็บดอกไม้ดอกอันไลแลคมาเฮ็ดชาก็แล้วกันเดี๋ยวแม่นุชจะเอาไปไว้เอาไปเว้าไว้ในคลิปนั้นก็แล้วกันเนาะจ้ะสำหรับสรรพคุณของเจ้าดอกไลแลคหรือว่าไซลินยาอันนี้เอาไปเฮ็ดน้ำหวานหรือว่าไซรัปอิหยังก็ได้เนาะจ้ะ นี่เอาดอกไม้หอมๆไปไหว้พระ เพื่อสิได้สมหวังเป็นยูทูบเบอร์พะนะ <laughs> สวยอีหลีจ้ะ สวยสวยสวยจนแบบ แม่นุชก็จัดไปตามประสาเด้อจ้ะบ่ได้อัน บ่ได้จัดให้เขาแบบบ่ได้มีหลักทฤษฎีอิหยังในการจัดดอกไม้ดอกจ้ะ นี่ ยี่ <laughs> ล้นแจกันเลยจ้ะ จัดไปไหว้พระ ก็เอาก้าน เอาก้านดอก Jasmine เสียบลงไปจ้ะนี่ พุ่นนะ วิชาสปช หรือกพออีหยังล่ะนี่ตอนประถมแหม นี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่นี่นิดนึงมนุษย์ว่าก็เสียบเข้าไปเบิดละ เก็บเขามาแล้วก็เสียดายเนาะจ้ะ เขางามงามอยู่กับต้นแม่นุชก็ไปดึงมาไปเก็บมา ไหว้พระ ใส่แล้วค่อยจะเติมน้ำจั่งใดล่ะบัดนี้ ตอนจัดบ่คิดเด้ นี่จ้ะ เสียบเหลือก้านหนึ่งเก็บมาเกินของดอก Jasmine เนาะก็เสียบนำ อันนี้จ้ะ โอ้ยสวยอีหลีดอกไม้แหม สวยสวยหอมหอม เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่แม่นุชจะเอาไปไหว้พระเนาะดอกไม้ หอมหอมเดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชสิพาไปเก็บดอกอัน ดอกไลแลคเนี่ยมาเฮ็ดเอามาไว้เฮ็ดชาแม่นุชจะเอามาตากแห้งแล้วก็เฮ็ดชาบางส่วนเดี๋ยวแม่นุชจะเฮ็ดน้ำหวานไซรัป นี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนของขันห้าอันนี้ก็จะไหว้พระจ้ะสเปรย์นิดนึง ชุ่มชื่น นุชเอามาเติมเอาเขาไปเติมน้ำจ้ะ แม่นุชเติมน้ำมาและจ้ะ อาจจะบ่แม่นแจกันที่สวยที่สุดแต่เป็นแจกันที่เฮ็ดด้วยใจเนาะจ้ะ นี่ หอมตลบอบอวนเลยจ้ะ ความงามมันอยู่ในใจนี่แหละเนาะจ้ะ <laughs> นี่ เรียบร้อย นะคะนี่ แจกันดอกไม้สำหรับไหว้พระของแม่นุชก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะสำหรับอันนี้ไหว้พระสำหรับอันนี้ไหว้ขันห้าเนาะจ้ะ นี่ สวยๆหอมๆจ้ะมันอาจจะบ่แม่นแจกันที่สวยที่สุดแต่มันเป็นแจกันที่แม่นุชจัดมาจากใจเนาะ กะสี่ห้ามื้อกะเดี๋ยวแม่นุชก็เก็บมาเปลี่ยนใหม่ สามสี่มื้ออย่างประมาณนี้แหละเนาะจ้ะก็ให้ดอกไม้ยุบๆเหี่ยวๆนี่ประมาณนี้แหละจ้ะ โอเคค่ะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันเนาะค่ะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะแวะเข้ามาแนะนำติชมก่อนจากไปก็คือเก่านั่นล่ะจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้แม่นุชจ้าสำหรับมื้อนี้แม่นุชไปละจ้า บายค่ะ บาย